ดอกแก้วบานอีกแล้วพี่น้องแต่ว่าฝนตกสะนะครับฝนตกสะ สะดอกแก้ว ฝนตกแห้งคักเมื่อคืนนี้ ว่าท่านได้ออกไปเบิ่งทุ่งนาอยู่ครับ ว่าแม่นสิได้ใส่เรือพายแล้วบ่ <laughs> ดอกแก้วเป็นตลอดพี่น้องครับ ดอกแก้วดอกแก้วบานแล้วนะครับ ดอกแก้วงามหลายพี่น้องหอมครับครับ หอมไปหมดบานแล้วโลดครับต้นมีต้นนี้ต้นเดียวครับพี่น้อง ผมเอามาปลูกไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วล่ะ ไม่ใช่เนื้อเป็นห่านถิ่มเรื่อยศีลถิ่มเรื่อยครับ มันกระโปงขึ้นมาเรื่อยคือเก่านะครับ <laughs> ธรรมชาติของ พืชนะครับ เอาอีหยังไม่แขนไว้มองตากเสื้อผ้าเนาะ ตากกกไม่บ่นี่ โอ้ยเนาะ <laughs> กระชายกำลังขึ้นครับกระชายดำพี่น้องกระชายดำกำลังขึ้น ไทย สวนผักสวนมีให้พี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปกัน สวนยอมคุณเนื้อเพิ่น เพิ่นเพาะผักหวานครับพี่น้อง เพาะผักหวาน เพาะด้วยเมล็ด ว่าท่านได้ปล่อยหมอนี่อยู่ เดี๋ยวจังออกคอกเถอะ ตูดอีหยังแน่นอนเนาะ <laughs> ฟังทั้งพี่ครับพี่น้องครับชวนชม ตะลิ่งปิง ปลาโถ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 มาดก คักแท้ ปุ่นเกิดขึ้นมาตั้งแต่ห่างปุ่นครับ กินมัดปีมัดศาสตร์ มองบ่เห็นด้วยตาเปล่าครับอยู่ข้างบนพี่น้อง เพราะว่ามันใบหนา แต่ลิงปิงยังเพิ่นอีกเนาะ <laughs> มะม่วงหาวมะนาวโห ใบเตยเพิ่นครับ มักปลูกอีหลีตัวเพิ่น ขมิ้นกับกระชายขาวพี่น้อง บักนาวก็ยังดกคือเก่า ห่วย วานบักนาวตัวนี้เป็นหน่วยมันบ่แม่นตัวนี้ บัดใด ต้นใหญ่มันย่อนลงพี่น้อง ผักขาดเพิ่น บักถั่วแปบ บักถั่วแปบ ต้นสาลีเพิ่นครับพี่น้องครับ ต้นสาลีเพิ่น แอปเปิ้ลต้นนี้ก็ทรงสิตายแล้ว แต่บ่ตายดอกตี้ ขึ้นมาอีกแล้ว บักเขือแซบนี่ บักเขือต้นนี่พี่น้อง อันนั้นทูน มาปลูกบักอื้อ ให้มันหกอีกแล้ว พูน บักพีลาครับพี่น้อง พีลาดกหลาย เก็บมื้อละ 3 โลนะครับ เอามาปั่นกิน <laughs> บักพริก เริ่มเป็นดอกแล้วครับ บักพริกเริ่มเป็นดอกแล้ว หัวตะบงผักแล้วพี่น้องครับ หัวตะบงผักแล้ว เป็นผักกาดกระจ่อนครับ เป็นกระจ่อนพันธุ์มูหลานนะครับ หนึ่งแปลง สองแปลง ส่วนนี้เป็นกระชายดำครับ กระชายดำ สามแปลงพี่น้อง แปลงไง เป็นหยังคือมีแนวขาวๆ สีวตี มดแดงครับ เอาซอกขูใส่มันนะครับ ชายดำ ชายดำ กระชายดำ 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 ผักอีตู่บ่งามปานใดครับ บักพริก บักพริกพี่น้องครับ บักกูด อันนี้ก็มาบง กระจ่อนพันธุ์มูหลานครับ ปลูกได้ทุกหน้าแหละพี่น้องครับ บ่จำเป็นต้องปลูกหน้าหนาวดอกครับ เดี๋ยวก็เป็นดอกคือเก่าครับ แต่กินซ่อมดอกมัน ปลูกพืชกินเองพี่น้องครับ ปลอดสารเคมีครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมี บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีครับ ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัว ขี้ควาย ขี้หมู ขี้หมา ขี้เป็ด ขี้ไก่ ขี้ห่าน ขี้นกนะครับ ใส่ลงไป กันหมาบักเฟโตครับพี่น้องครับ มันเต้นเข้ามายอง ยองผักกาดนะครับ ธรรมดาแล้วมันบ่เข้ามาดอกครับ มันมีแมวนะครับ แมวจากทางอื่นนะครับ เข้ามาหาแมวอยู่นี่ มันก็เลยแล่นไล่ครับ ปกติแล้วนิสัยมันถ่ายยังหกจักหน้อยนี่พี่น้องครับ มันก็จะบ่กล้าข้ามหรอกครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีหยังที่มันเป็นศัตรูมัน สูงกว่ากกอันนี้มันกระโดดข้ามคือเก่า ว่าแล้วต้องไปปล่อยมันนะครับ ไอ้โต้ ไอ้โต้ ออกมาสิ ไอ้ห่า ออกมาเร็ว ไป จับมือ จับมือ เร็วเร็ว โต้ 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 บักโต้มานี่ มันบ่มาเข้ากล้องครับ ขันเงินเร็ว ขันเงิน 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 ไปทางหมอนั่นมาเข้ากล้องนะครับ แมวน้อย ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน โอ้ โสมไทยครับ บ่โสมเกาหลี แต่ก็มีประโยชน์อยู่เด้พี่น้อง คันว่าแล้วก็เลย ดอกแก้ว สะออนดอกแก้วเด้เนาะ จักอีหยังเป็นอีหยังเนาะ <laughs> เพิ่นเลี้ยงอีหยังเพิ่น เลี้ยงปลาเงินปลาทอง ส่วนหม่องนี้ก็เลี้ยงเผิ้งครับพี่น้อง เลี้ยงเผิ้ง พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคน ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคน ความเจ็บอย่าสะได้ ความไข้อย่าสะมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนครับพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ